สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็มาอยู่ที่โคกหนองนาของเราเหมือนเดิมนะครับ
เรียกลุงกรมานี่มา มานั่งตรงนี้มา
นะครับสำหรับวันนี้นะครับมี เอฟ ซี นะครับมาเยี่ยมชมนะครับ มาจาก อำเภอท่าตูมนะครับ ไม่ทราบว่าอยู่บ้านอะไร เดี๋ยวไป สอบถามดูว่ามาจากไหนยังไงอะไร นะครับ เป็นลูกพี่ลูกน้องผมเองนะครับ มาจาก ท่าตูมนะครับ สวัสดีครับ คุณพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับเฒ่าแก่
ย่า
<laughs>
ขอแนะนำตัวหน่อยคนท่าตูมนี่
โอ้ ผมคุณนิกรชอบมีครับเลยมาชม
อยู่อยู่อยู่บ้านอะไรนะ
ไร่ อยู่บ้าน
อยู่ท่าตูม
ปราสาท
ปราสาทอยู่บ้านปราสาทไอ
อยู่บ้าน แต่บ้าน
ตำบล
ตำบลท่าตูมอำเภอท่าตูมนะครับ
อ๋ออยู่อำเภอ
ครับก็เลยอยากมาชมก็เลยมากับน้องชาย
นี่เลยเนาะ นี่ก็
ที่บ้านทุ่งมนครับอำเภอปราสาท เลยโอ้สวยของเขาจริงๆครับผม
มามามาชมแล้วเป็นยังไงบ้างครับนี่มาชมแล้ว
โอ้ น่าดูน่าชมมาก
อืม
ผมจะมาเอกทีนี่รู้จักทางไหมครับนี่
<laughs>
<laughs> ผมจำไม่ได้นะครับนี่ผมจำไม่ได้เลยครับโอ้สวยของเขาจริงๆครับ
อ่า
โอ้น่าสนเลย
แถวแถวบ้านมีคนทำแบบนี้ไหม
ไม่ค่อยมีครับไม่มีเลยแหละไม่ค่อยอะไรไม่มีเลยแหละ
อ๋อนี่แหละถ้ามาดูแล้วก็ไป
เขายังไม่เคยเห็นโอ้สวยของเขาจริงๆมาโอ้อุดมสมบูรณ์จนขนาดนี้โอ้
เล่า นู่นต้องไปอืม
สวยของเขาจริงๆด้วยมีโอ
ให้ไปติดตามเด้อช่องเสี่ยเษมรถขุดนี่คนคนบ้านปราสาทนี่มาดู
้ยทำ ครับ
มาดูโคกหนองนานี่
โอ้อยากจะได้กับเขาวาสนายังไงเนาะผมนี่โอ้เห็นแล้วก็โอ้ปลื้ม อายุเกือบ ตกไปร้อยแล้วมั้งเนี่ยมาเห็นของสวยของงามอย่างนี้นะโอ้ยอุดมสมบูรณ์ของเขาจริงๆมี
นี่
สิ่งทุกอย่างเลย
เพียงแค่เริ่มต้นนะนี่
อันนี้เริ่มต้นโอ้สวยของเขาจริงๆครับ
ครับ เริ่มต้นนี่ยังไม่ได้ถึง ถ้าขุดได้ถึงปีด้วยนี่ยังไม่มีน้ำเดี๋ยวก็มีน้ำหมดเต็มร่องก็โอ้สมบูรณ์อุดมสมบูรณ์
เดี๋ยวก็มีน้ำเลย โอ้ย
ดูป่าเขาอ่ะ
สวย
นี่รอบๆมีแต่ป่าอุดมสมบูรณ์
ป่าโอ้ของ
ตรงนี้เขาก็ได้ปลูก มะม่วงมะม่วงแล้วเขาเขาปลูกไว้ก่อน
มะม่วงพวก
อืม
ต้นพยุงครับโอ้ต้นพยุงนี่กำลังสวยงามเลยครับนี่
มาดูให้เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปบอก
เดี๋ยวผมจะ
คนแถวบ้านโอ้เขาทำ
เดี๋ยวคนแถวท่าตูมเขาอยากจะขุดกับมาติดต่อเกษมเฒ่าแก่เกษมรถจกนะครับ
<laughs>
เออเขาทำให้สวยของเขาจริงๆครับ
อ่ะโน่นพาเขาไปดู สระหน่อยน้ำไป ดูน้ำหน่อย
ไปดู
นี่นี่นี่ทางนี้
ทางนี้นะเนาะโอ้
เดี๋ยว
ทำยังไงเนาะจะถูกลอตเตอรี่นี่ครับ
ได้มาดูแล้วก็ไปไปไปเปิดดูที่บ้านเด้อทีนี้เด้อ
เอ่อถ้า เอ่อถูกสัก
ไปเปิดดูที่บ้านเด้อ
ถ้าถูกสักสองใบนี่
นะทำหมดเลยเนาะ
ทำหมดเลย
นี่ครับ
ให้
สระที่ขุดดู
เท่าแก่เกษมรถจกทำให้
ไอ้น้ำก็ไหลนะครับ
น้ำไหลโอ้ยสวยของเขาจริงๆ
ตรงนี้เป็นเป็นพื้นที่โคกเป็นไร่เป็นสวนนะครับนี่ตรงนี้
เดี๋ยวเราชวนกันแน่เราชวนกึ่งตึกฟังสัมภาษณ์ฟัง
แต่
<laughs> ดังแน่ๆ
สวยโอ
มัน
้
<laughs>
ม
ดูน้ำเขานะครับดูอ่ะนู่นดู
ีต้นพยุงมีต้นมะม่วง
ต้นยางนา
เนื้อที่ประมาณ สิบห้าไร่อะโอ้ยสวย
เอออยากได้ไหม
นี่ นี่ทะเล
โอ้ยอยากได้อยู่ครับ
ทะเลทะเลเขาเรียกทะเลอะไรนี่ทะเลสาบนี่
น้ำใสเขียวเหมือน
ทะเลเลย
ทะเลหมอกทุ่งกุลานะครับเนี่ย
ครับผมครับผม
<laughs>
โอ้สวย สวยมาก
นี่
ๆอาหารตาของผมมาจากท่าตูมนี่อาหารตา
<laughs>
เท่าไหร่นะฮะสิบตันบ่
อาหารตาจริงๆด้วยโอ้สวยไม่เคยเห็น
ได้อยู่ประมาณแปดตัน
ชอบมากเลยบ่
โอ้ชอบสุดยอดเลยครับเท่าแก
อืม
สวยโอ้ยได้ผลของเขาจริงๆด้วยเลยไม่ถึง
นี่ครับวันนี้ก็ได้มาจากท่าตูม
ไม่ถึงห้าปีหรอกนะได้ผลของเขาแหละ
เอ่อพี่คนนี้ก็มาจาก อำเภอปราสาทนี่แหละใกล้ๆนี่แหละ
เออแกทางนี้ก็เป็นศาสตร์
นี่
ให้แกพูด
มาบ่อย
ครับครับครับ
ให้ฟัง
ทางนี้นะครับก็นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ วันนั้น
ดูดูคล้ายกันนะนี่เหมือน
เอาเท่าไหร่นะพันสองพันใช่ไหม
<laughs> เกือบเกือบคล้ายกัน
คล้ายๆกัน
น่าจะขนได้หมดเพราะว่ามันเป็นรถดำ
นะครับ เสื้อแดงด้านนู้นก็พระเอกของเรานะครับท่านจารย์ประกรณ์นะครับวันนี้มา
ใหญ่
ถ่ายทำมุมสูงให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วนะครับ
ไม่ไม่ไม่ผมจะให้
ก็อดใจรอ
ให้รถหกล้อไปแหละมันจะ
นิดหน่อยนะครับ
ง่ายกว่าถ้าไม่แน่ใจยังไงเพราะว่าถ้าไปแล้วมันมีปัญหา
ในการตัดต่อแล้วก็ ติดตามชมได้นะครับ
เดี๋ยวมันจะเทไม่ได้
นี่
ใช่ใช่
ก็
ครับ
ต้องขอขอบคุณทั้ง พี่ชายนะครับที่ได้มาเยี่ยมน้องด้วยนะครับไม่เคยเห็น
ครับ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 
อยากจะเห็นกับเขา
นะครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับมาอยู่แต่หน้างานก็เลย
แปดปีเห็นเขาที่
พอดีมาทำธุระ
เบอร์นี้แหละครับ
ที่บ้านมา
เช็ดไลน์มาให้ผมด้วยแล้วก็
อะไรนะมาเซ็นโดนตาบ่
ระบุตำแหน่ง
เส้นดนตาบางสกุล
ครับ อ่าพอดีก็เลยได้
ปู่ย่าตายายพ่อแม่แหละ
แวะมาเยี่ยม
ก็เลย
เยียนน้องเพราะว่าน้องก็ มาอยู่แต่ในป่า
ไล่ก็
ในดง
<laughs> ถ้าถ้าไม่ตามมาก็ไม่ได้เจอนะนี่
ไม่ได้เจอกันเลย
<laughs> นี่ นี่ครับ
มันลงไปเยอะแล้วเนี่ย
เป็นลูกพี่ลูกน้องครับกับพี่กรณ์ครับนี่
เหมือนกันไหม
ผมครับ
แต่เขาท้องย้ายกว่าผมเขาเป็นเฒ่าแก่แล้ว
ถ้านั้นสามพันสองแล้วก็บวกสองพันเจ็ด
<laughs> ครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับพี่ชายที่มาเยี่ยมชมในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับได้ครับผม อ่า
โอ้สวย
สวัสดีครับผม
อ่า
ครับสวัสดีครับ โอ้เจ้า เอ้ยบอกผม